ตอนนี้พาลูกหมูมาดูสวน
มาดูสวนอะไรนะใคร
เมลอน
เมลอนของป๊าป๊า
ตรงนี้เมลอนนี้ มาเอาเมล็ดมาจากญี่ปุ่น
โอ้โหปลูกงอกงามมากนะคะท่านผู้ชม
นี่แค่เพียงแค่อาทิตย์เดียวนะครับ อาทิตย์เดียวมันก็มาอย่างนี้แล้ว
ปลูกงอกงามมากนะคะท่านผู้ชมสวยมากค่ะ
ส่วนทางนู้นก็เป็นผักกวางตุ้งเหมือนเดิม เพราะว่ากวางตุ้งเรากินอยู่ ก็เลยทุกๆสิบห้าวันก็จะปลูกทีหนึ่ง หรือก็เดือนหนึ่งก็ปลูกทีหนึ่ง นะครับ
กวางตุ้ง ดู ดูตัวเล็กมากนะคะ
ตอนนี้มันมาจากเมล็ดไง ก็เลยค่อนข้าง อันนี้เพียงแค่ สามสี่ วันนะครับ ตากตาก
อืม
ตากแดดตากลมไว้ สามสี่ วันไอ้ฝั่งนี้นี่ก็ ประมาณสักยี่สิบวันละ เมลอนยี่สิบวันละ ตัวนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งละ ก็ปลูกเป็นรุ่นๆไป อันนี้คือเมลอนที่เราซื้อมาจาก ตลาดไทย
อ่า
แล้วก็ กินแล้วก็เอาเม็ดมาปลูก
โอเค
ส่วนเมลอนพวกนี้เนี่ยไปซื้อเมลอนกินที่ญี่ปุ่นที่ฮาฮาฮาโกนาเตะ
เอา
แล้วก็ เก็บเมล็ดมาขอเมล็ดเข้ามา เอาแพ็คใส่มาลืม ปรากฏมาถึงเมืองไทยรากมันงอกก็เลยต้องปลูกหมดเลย โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ